ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วนะคะ คือเหนื่อยมากๆ เพราะว่ามันต้องเดินขึ้นบันไดมาประมาณกี่ชั้น สามชั้นนะคะนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราถึงหอแจ๊บแล้วนะคะ ตอนนี้
ไปตลาดหรือจะไปเซเว่น
เรา ไปไปไหนดีทุกคน โหวต อย่าไปตลาด เดี๋ยวขอพักก่อน คือแจ๊บเลี้ยงสัตว์นะคะ แต่ว่ามันตายหมดแล้วแอะแอะแอะตายหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราซื้อของมาแล้วนะคะ ก็ซื้อมา แช่ตู้เย็นอยู่แล้วก็ซื้อ
ไหนแม่บอกพอซื้อหินมาทำ
นี่มาแคมปัสมิลกี้พับนะคะ
เอาไปทิ้งข้างหน้าหน่อย
น่ากลัว หน้าไหน
หน้านั่นแหละ
หน้าห้องเหรอ
มีถังดำๆอยู่แบบนี้
ทุกคน
ถ้าราคาเต็ม
สี่พัน
นะ
สี่พันแปด
สี่พันแปด
ก็ของที่เราซื้อมานะคะ ก็จะมีแคมปัสมิลกี้พับแล้วก็ เลโร sour cream อันนี้คือที่นวดหัวแจ๊บ
ของมากแบบ
แจ๊บแจ๊บ จักรจีอ่ะ
อุ้ย
หมูยองหิวข้าว
ทำลายหมด
ที่นวดหัวนะคะทุกคน
เบอร์สามร้อย
ขี่เกาหลัง
เอ้ยมีความสุข มันคือที่นวดหัว
นี่ทำไมฟาร์มาสมันไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ใช่กล้ามันมีอะไร
ขอจูนเหนียงหน่อย
เขาเอาตัวอะไรมา
เอ้ย
ลูก
เมื่อกี้นะคะเราก็กินข้าวไปนะคะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเราลืมนะคะ ขอโทษก็เมื่อกี้กินข้าวไปแล้ว โอเค ตอนนี้ก็กำลังนั่งฟังเพลงกับพี่ออมแล้วก็พี่จ๊อบแล้วก็น้องหยองอยู่นะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูตอนเราเข้านอนเลยละกัน
ไม่หนาว
ขอโทษนะคะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เราก็จะกินเลนะคะ แล้วก็ดูหนังไปด้วยเนาะ
คนอ่ะตัวเล็กก็เป็นนะแบบกล้ามใหญ่ มึงหายัง
อร่อย
คุยอะไรวะ มึงบอกมึงอยาก
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วค่ะ ก็ นั่นแหละ ก็กำลังจะไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็ ไปเจอกันพรุ่งนี้เนาะ เอ้ย เดี๋ยวถ่ายตอนก่อนนอนอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็วาร์ปไปพรุ่งนี้เช้าเลย นะคะ ตอนนี้
ผู้หยองบอกทำไมไม่มีใครรับ
เราอาบน้ำเสร็จแล้ว อยากให้จะดูความบ้าคลั่งของพี่ออมนะคะ
การที่อะไร ทำไมไม่มีใครจุ๊บปู่หยองเลย
คือ นางกำลังปั่นวิวเพลงใหม่ของวันนาวัน ใช่ไหม ของอะไรของจีอุนเหรอ นั่นแหละ ตอนนี้
แค่ทำอย่างเงี้ยก็ได้กลิ่นเนาะ
ตอนนี้หกหมื่นวิวแล้วนางอ่ะปั่นวิวอยู่
มึงแค่มันขยับตัวก็ไอ้นี่แล้วปะ
ก็ เดี๋ยว เราก็จะไปเจอกันพรุ่งนี้เลยนะคะ
ทำไมเอ็มวีมันนานจังเลยวะแจ๊บเพิ่งกูเปิดกดมันนานมากเห็นปะ
เพราะว่า เสียงดัง เพราะว่าเรากำลังจะนอนแล้วนะคะ
อ่านน้ำดีกว่า
โอเค ไปเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ตาม
นี่นะคะ หน้าตาอาหารก็จะแบบมันซื้อมาสี่กล่องให้น้องหยอกแล้วก็ให้แจ๊บแล้วก็ให้พี่ออมแล้วก็
พี่ดูอยู่
ให้เรานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมานั่งทำตัวนี้ เพราะว่าพี่กับแม่บังคับนะคะ เพราะว่าเราต้องสอบเข้ามหนึ่งค่ะ ทุกคนก็เลยต้องมานั่งติวนะคะ เพราะว่าแม่บังคับไว้ว่าถ้ามาที่นี่ต้องติวไม่งั้นไม่ให้มาก็เลยต้องเอาอันนี้มาติวด้วย แล้วพวกพี่เขาก็เล่นเกมสบายใจเฉิบนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอไปนั่งทำก่อนแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่ายสามนะคะ ซึ่งที่เราถ่ายไปก็ประมาณเก้าโมงสิบโมง ที่เราหายไปก็เพราะว่าไปติวข้อสอบนะคะ แล้วก็ขี้เกียจแล้วก็ไปนอนเล่น iPad ประมาณ สองชั่วโมงกว่า แล้วเราก็ จะอาบน้ำนะคะ เพื่อไปตลาดนะคะ เย้ดีใจกันหน่อยเร็วจะได้ออกจากกรงแล้วนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้นะคะก็คืออาบน้ำเสร็จแล้วเด้อ
พี่ยังไม่ค่อยอยากได้อะไร
นี่นะคะ เรามีลิปหนึ่งอันนะเราเอามาเรามาสามอันนะคะ
รู้แล้วอยากได้
แล้วมันเหลืออยู่แค่อันนี้ เพราะว่าเราเอาใส่กระเป๋ามาค่ะ แจ๊บ สวยไหม โอ้ย เจอแล้วทุกคนมันอยู่ช่องหน้าแล้วเราไปหาช่องกลางค้นทุกอย่างมา
เขาอยากไปทิ้งให้หน่อย
แล้ว อีกแล้วหนูไม่อยากทิ้งอ่ะ อ้า จะไปทิ้งอยู่
ไปไปเลย
ทุกคนเราไม่ได้แต่งตัวแล้ว เอาขยะไปทิ้งเอา
ทำผมเท่าไหร่เลย
นี่ลาวอ่ะ จองมานี่มา เร็ว
ให้ทุกคนช่วยกันโหวตนะคะว่า จะทาอันไหนดี อันนี้ลิปมันแต่ว่ามันมีสีนิดนึงอันนี้เป็นลิปกลอสนะคะ ทาดีมากส่วนอันนี้นะคะ เราไม่ค่อยได้ทาเพราะว่าเอามาเล่นเฉยๆเพราะว่ามันน่ารักนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆโหวตนะคะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
<laughs>
เรื่องของกู
แจ๊บทาอันไหนดี
ไหนวะ
อันนี้
อันนี้เหรอไม่ไม่ไม่หนูจะทา
ขออาบน้ำแล้ว
พี่ออฟเลือกเบอร์มาหนึ่งสองสาม
ไอรีบไอ้นั่นน่ะ
มึงเปิดเด้
อันนี้
อันไหนนี่เหรอ
อันนี้
อันไหนเนี่ยอันนี้นะคะ
อีทูเอ็น
บุยอก ทาไหน
ยังวะ
เอ้ยหมูหยองเลือกอันนี้ใช่ไหมโอเค สรุปนะคะแล้วได้ทานี้นะคะก็ไม่ได้ทามานานมาก มันเป็นลิปมันที่แบบมีสีนิดนึงอ้าวอารมณ์ไม่ได้ ทุกคน
ปัง
ฮะ
ปังก็เอารองเท้าสีขาวเปล่า
เอาไปทำไมหนูใส่ไม่ได้ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาสี่โมงยี่สิบ
เมี่ยง
ปลาเขามันกินเป็นเป็นดีกว่า
ตอนแรกกินเมี่ยงนะถ้าไม่มี ซื้อสองตัว
พี่เราจะกินหมูกระทะแต่ถ้าไม่มีจะกินเมี่ยงหรอ ปรึกษาค่ะ ทำไมแสงเป็นอย่างนี้
อะไร
ถ้าไม่มีจะกินเมี่ยงหรอ ทาโกยากินะคะแย่งพี่กินนะคะอร่อยมากเลย ตลาดเปิดห้าโมงนะคะเราก็เลยยังไม่ได้ลงไป
บอกพี่พัชมากูซื้อของไปให้
หมูหยองมัน มันแบบ
ปัง
อย่าเปิดประตู
ก็หมูหยองอยู่ด้านนอก
ตังออกสองร้อย
ก็เมื่อกี้นะคะเอาน้องเอาน้องขึ้นมานะคะ
ทำไมอัลบั้มเป็นเงี้ยสิหมด
อะไรวะ
กินเบียร์ดิ
เฮ้ย ไป เอาแฟนพี่ชื่อจีให้อยู่เหรอ ว่าแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร
ใช่
เดี๋ยว พี่ออม
ทำไม ปางฉันชอบมาก่อนเธออีก อย่า
พี่ไม่ได้ชอบจองกุ๊กพี่ชอบ
พี่ชอบทำไมพี่จะไม่ชอบ ฉันชอบหลายคนเพราะฉันรวยจบไหม ฉันชอบกี่คนก็ได้เพราะฉันมีเงิน
ตอนนี้เรากำลังจะออกไปซื้อหมูเพื่อจะมาทำ
มาโทรมาฉันขี้เกียจรับ ไม่โทรหรอก อย่าเถอะ
หมูกระทะนะคะ
ไปทีไรนะ
ฮัลโหล ตอนนี้นะคะกำลังเดินลง แต่กินเบคอน เอ้ย หมูสามชั้น
นะวางก่อน
ได้มาแล้วสอง วาร์ปกลับมาที่ห้องนะคะ ซื้อของมาเยอะมาก อันนี้มีชีสบอลแล้วก็
ปังเอาไป
ไก่ป๊อปแบบยาว จะเป็นหมูที่เราหมัก ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเอ่อหกโมงสามสิบหกนะคะ แล้วก็ฝนตกนะคะ ฝนเพิ่งตกไปนะคะ ก็เมื่อกี้นั่งทำข้อสอบไปประมาณห้าสิบกว่าข้อนะคะ แล้วเราก็เลยมานอนเล่นโทรศัพท์นะคะ ตอนนี้เราหิวมากๆ ก็
ไม่ค่ะตรงนี้ด้วย
นี่นะคะ ฟังเสียงสู้ เราหิวมากๆ คือนั่งรอพี่มาร์กนานมาก ก็แบบ นี่นะคะ นี่
มึงหิว
เราจะลองชิมนะคะ
ได้ยินปะ
ร้อย
นี่เด้อปิดไฟไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันแรงมากๆ
อันนี้เพิ่ม
อาโล
มึงคนก่อนดิ
คนแล้ว
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยงคืนสามสิบสามนาทีนะคะ ยังไม่ได้นอนเลย เพราะว่าเล่น Free Fire นะคะ เพิ่งเล่นเสร็จเมื่อกี้นะ เล่นไปหลายตามากๆ ก็จะไปอาบน้ำนอนและเจอกันพรุ่งนี้นะคะ เช้าแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็กำลัง นั่ง ทำข้อสอบอยู่ นะคะ ตอนนี้เราจะผัดกันเขียนบนกระดาษว่าอยากกินอะไรดี ช่วยกันคิดหน่อยได้ไหม นะ ก็ให้หมูหยองเลือก ว่าจะกินอะไรเหรอ ทุกคนก็กำลังหาของกินอยู่นะคะ กินอะไรดี นี่นะคะคือของเรา ไม่รู้เขียนถูกหรือเปล่า ขอโทษทีนะ
หาเจอหรือมึงใช้ หาเจอ ไม่ใช่เลยว่ะไอ้เหี้ย โอ้โหก้อนเมฆใหญ่เท่าหีหมา ขึ้นมาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะ นี่ข้ามดูนะ เหลือพี่มาคนเดียว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าพึ่ง
จับน้องไว้
จับไว้มุยหยองเอาอันไหน
เฮ้ยวางใกล้สุดดิ
เอ้ ยพี่
วางเรียงหน้ากันวางเรียงหน้า
อย่างอะ
เอาอันไหน
เลิกเลยเลิกเลย
ของหนู
ใช่เหรอ
ใช่ ไม่ใช่
เนี่ยส้มตำ
เมียงส้มตำของใคร ไม่เอา
ไปเลยไปซื้อ
ไม่ หนูจะกินบัญชอน
ดูดูดู pangya เขียนบอลจอนแน่เลย
หิว หนูอยากกินชีสทาร์ตชีสเค้ก
อยากกินซูชิอ่ะ
เห็นไหมหนูบอกแล้ว
เอา
สรุปก็คือกินซูชิใช่ไหม
มันจะกินไหมล่ะ
เอาพอมันไม่
แล้วสิพี่ลองเปิดปะวะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเมมเต็มนะคะ ก็ถึงบ้านมาหาน้องนะคะ ก็ต้องขอโทษที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเมม
เอากินน้ำกินน้ำ
มันเต็มแล้ว เราไม่ได้ถ่ายให้ดูอ่ะเสียดายมากเลย ก็คือก็แค่นั่งรถกลับบ้านก็แค่นั้นนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะมันไม่มีอะไรมาก ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย